สบายดีนินดีต้อนรับก็สู่สองน้องตุกสาลาสเ,เซาเนลเด้อเมื้อนี้น้องตุกพิพาทุกคนไปเลาะบุญสวงเหือนั่นเองเนาะหนึ่งปีมีแค่หนึ่งครัง้งเนาะทุกคนเส่งปีนี้ได้มาเลาะบุญสวงเหืออยู่นครหลวงเมียงเก่าจะไปบุญคาวัตรจันนั่นเองเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุกกขี่รถมาไก่เชีหอดประตูใส่เนาะทุกคนเนาะก็เลยมาเปิดคลิปอยู่นี่เดี๋ยวอน้องตุกขี่รถออกไปกันเด้อทุกคน จำอพรรษาเดิมมืออื่นคือออพรรษาเซึ่งมอนี่น้องจุกไปก่อนเนาะเพราะว่ามืออื่นมือคนหล,ลายหลายเราติดเนาะทุกคน คือไก่ลูกแล้วก็มีปิงไก่จะแซบเว้ยแ่บและซหเปล่เว้ยกปองเนาะตันนี้มีแต่กป่อไปอหากเปไป อะไรยังเลยเอาไ้เียยกบตุ๊กนึงเอาเอาแล้วไม่เอาจะเอาอย่างเอาไหมเอาเบียร์เาเ็ดทอคนไทยคนไ เสนหนึ่งในเท่ามนั้นหะม อา,อากัตกุนอากัตุกกัตุนเดบ่กเลมันคถานนี่เลยนะไก่ผู้สาวนี่มันจริงถึกดีเดี๋ยว เก็บตรงนี้เสีย <manager. S 1> ่น <afraid> ี <elaborate> ้ผมบ่อมตานี่วะลินมวนซื่อการพนันเนาะคือลินไสอันนะไาน่สิบพันยี่สิบพันใจฝอยเด็ด สบายดีทุกคนน้องตุ๊กมาโลาบุญถัดหลวงเอ้ยบัแมนน้องตุ๊กมาโลาบุญสวงเหอนั่นเองเนาะบุญสวงเือถาวรจันที่เวียงจันนนเองเนาะทุกคนแต่ว่าน้องตุ๊กมาลาลนี่คือน้องตุ๊กมาโลาสองมือเนาะมือทีหนึ่งหันมากับมูเนาะทุกคนเนาะแล้วมือที่สองก็มากับน้องสาวแล้วก็เป็นน,น้องเดียวกันในหล่ มาหมื่นทิพยกับมนะันทิ่แปนเชครื่องมันทิ่แปนเป็นหมือสุดท้ายนั่นเองเราทุกคนคนหลายแห้งแค้มของแตกทุกคนมีอาหารไทยแล้วก็มีแมปบูธอาหารที่แบบมา,มาแต่ไทยนะทุกคนเป็นาหานแบบซูชิแล้วก็เป็นาหานแบบเกี๊ยวเนาะทุกคนคือขายดีแห้งไปต่อคิวจนหมื่นหูลายตาจนแมบปบ โอ้ยบริ้กินซัมโมจิกับบันซูซี่คะนะคนหลายแห่งเนาะก็เลยไปเสือน,นเกี๊ยวกุ้งฮ่ะนะเกี๊ยวกุ้งฮำมาชิืกองึ่งแลอนกำลังมากลี่คนมันงี้ยซัมโหวานหมือนวันดิจิตน้องหมื่นออันสารคนที่ี่สุดท้ายเลยน้องตุกเลยผมมาเลยวันดจิ เยนี่สถานีต่อไปคือบุญหาตัวงทุกคนเจอะซึ่มุงิน้าไงุงทุกคนคือน้งจุดาตลาดนงดาวตกตอกกรนหลาย่ง่น่นหลายหลายจักวาลการเขา็อใช้ยู่นำเพราะว่าเพราะว่ากขาจะที่เสีงงอแล้วเขาจะขอใช้หูขอใช้คอาเทนตนหัใจก็เลยรักแอปคลามากนคแ แล้วก็มีแบบออคอนเทนต์ครีเอเตอร์เป็นของอเป็นคนไทยหลากหลายอยู่สีสันในงานก็เป็นตับมวนเป็นต้านรออยู่แต่ว่าโอ้คนลายเทลายว่าทุกคนนงตรงนี้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวที่จะเดินไปนี่เป็นั่นแบบอสุดยอดเลยอ่ะ เขาขายของก็แล้วน้อฟจีนด้ำ้ง่าอันเยก็ดาวติดตาเบื่อแล้วกเปื่อจนอนอนอแล้วก็เจดาวจุดตาชิง้ทุกลือเป็นมือถีดาราไทยเมอร์นั่นเองเนาะซึ่งก็คืออ่าไอกล้องห้วยไลนั่นเองเนาะทุกคนแคมของแตกแตกย้อนน่ะ แชมป์ของแต่งย้อนไอ้กล้องห้วยไล่มาทุกคนไอ้กล้องห้วยไล่แล้วก็ดาราไทยมาขึ้นอ่าคอนเสิร์ตอยู่บู๊แคมป์ของทุกคนบูท๊ทแอนเบียนะมึงเข้าได้ได้เลยไกลนะนเข้าไปมากเลยตแต่ว่าแค่ม,มองอยู่ไกลๆอ่ะไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปเลยเพราะว่าคนเต็มแต่ว่าก็ยังดี มีคนมีน้ำใจเอาก้าอี้มาให้น้องตุกยืนดูนิดนึงน้นนองตุกก็พาน้องสาวกลับออกมาแต่นี่ก็คือสีสันในงานนะจ๊ะสนุกมากมวนจอยมากอน o u โน้โองตุกไปปั้นโลกแล้วก็ได้อ่าเป็นของก,กุญแจของวูด ดีซาสุเฮ่ดนน้าม้วนขนาดอันนี้ก็คือคอนเทนต์ครีเอเตอร์คนหนึ่งเนาะคือส่องสบายดีจุ๊ๆเได้แอบไทยแบบไกลๆเนาะกล่องกระมัวอีกเดินผานแบบคนเดินผ่านแบบเยอะมาก ก็มัวมัวมว่วาจะขับไปท้ายหูนำแต่บาปกานาคนกำลังเห็นเวียโดนูนี่นี่ก็เป็นอีกห่างนะทุกคนที่นองตุกเป็นต่อคิวแล้วนองตุกตอมบมบไน้องตุกก๊กก็เลยกลับเลยซูซิดังในจิตตอกที่เป็นแบบโบจิยืดด้วยเนะทุกคนแต่นองตุกตอมแถวไม่ไหวเข้าไปแล้วอึดอัดหนิดมากจะเป็นลมก็เลยออกจากตรงนั้นมาได้คิวอยู่นะ ได้คิวที่เจ็ดแต่ว่าไม่ได้ขนมไม่รู้ว่าเขาจะมาขายอีกไหมแล้วก็ตัดภาพมาที่คอนเสิร์ตไอ้กล้องเฮ้ยไล่อีจีหน้ากโอ้โหเป็นทังแรกในนิรันดรเลยที่เห็นไอ้กล้องเขาปเป็นแต่ได้มองเธง กลองนี้ในราคาแ0 0 0พันกินดีเผูกคุณก็เกือบแสนเกือบสองสองร้อยแต่ประมาณร้อยนี่แหละดนูน้องตุกกินโอ้โหคำใหญ่มากกินแบบฟินมากอร่อยจริงๆว่าจะกลับคืนมาซื้ออีกครั้งอีกล่องหนึ่งจะเอากลับบ้านแต่ว่าคนเยอะเหมือนเดิมแวะเข้าไม่ได้เลยทุกคนไม่บได้มีแต่ไอกลกองเวลไลเดอร์ที่มาก่อันดาราก็มี คุณก้านตองเนาะทุกคนที่ห้องเพลงกุลาเดล้วนะน้องตุกกะบ่ได้ไปเบิ่งเลยเบ่อหินเลยอยู่เอาคิดขาจาม,มาลงเนาะทุกคนขอให้เครดิตขจั้ทุกคน,คดดกคนสำหรับปีนี้สำหรับมุญสวงเหงือป,ปีนี้ก็คือว่าจบลงในมือวันที่แปดในค่ำคืนของเมื่อวานเนาะซึ่งห้องตุกกะจะได้ลงคิดเนื้อมือน,นี่นั่นเองเนาะทุกคน ค่ะทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสาราสำเนได้เด้อน้องตงุ๊กกับไปเจอยูทูบเบอร์หลายลายทางเลยค่ะอินฟูอีกหลายๆทางเนี่ยนอนทุกคนผู้ใดู้้จักอินฟูในคลิปนี de, ้เด้อฝากทุกคนกดไลค์กดคอมเมนต์หามกดไเด้อ